เรื่องน่ารู้ที่ปรากฏ ในสุนทรภู่บอกเหตุน้ำท่วม จากพุทธทำนาย ในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปี นับได้ว่าเป็นวันที่มีความสำคัญยิ่งวันหนึ่งของคนไทย ทั้งนี้เพราะเป็นวันที่ทุกคน ต่างน้อมรำลึกถึงพระคุณของสุนทรภู่ กวีเอกของไทยที่องค์การศึกษาวิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ ได้ยกย่องว่าเป็นกวีเอกคนหนึ่งของโลก นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เป็นต้นมา หากเราได้ย้อนกลับไป ศึกษาถึงผลงานที่สุนทรภู่ได้สร้างสรรค์ไว้จะค้นพบว่า ท่านได้รจนางานประพันธ์หลายเรื่องและหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นนิราศกรอนนิทาน บทเสภา พระราชพงศาวดาร กลอนสุภาษิต แบบเรียนสอนอ่านภาษาไทย บทเฮกรอม บทละครเป็นต้น ผลงานดังกล่าวนับได้ว่ามีคุณค่าต่อการเรียนรู้ ทั้งทางด้านภาษาและวรรณคดีไทยเป็นสำคัญ สุนทรภู่บอกเหตุน้ำท่วมจากพุทธทำนาย เป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่ง ที่แสดงให้เห็นถึงอิทธิพลของสุนทรภู่ที่มีต่อการสร้างสรรค์ผลงาน ด้านการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงประวัติ และเรื่องราวของสุนทรภู่จากวรรณกรรม เรื่องเอกของท่านก็คือ เรื่องกาพระชัยสุริยา สุนทรภู่บอกเหตุน้ำท่วมจากพุทธทำนาย เป็นผลงานของศาสตราจารย์กิตติคุณ ผู้สนใจศึกษาผลงานของสุนทรภู่ ดังจะสรุปสาระสำคัญเฉพาะประเด็นหลักวรรณคดีของกวีดังนี้ การศึกษากาบพระชัยงานของพระสุนทรโวหารภู่ กราบพระชัยสุริยาแต่งเป็นคำประพันธ์ ประเภทกาบยานีกาบฉบัง และกาบสุรางคนางสุนทรภู่ แต่งขึ้นเพื่อใช้เป็นแบบสอนอ่านภาษาไทย คำที่ใช้แต่งสร้างจากคำในมาตราตัวสะกด เช่นใช้คำในมาตราแม่กล ผสมกับแม่กอกา ที่เรียนแล้วบรรยายถึงตอนที่ พระชัยสุริยาและนางสุมาลีนอนในป่า มาตราต่อมาจะใช้คำในมาตรานั้นๆ ผสมกับคำในมาตราที่เรียนมาแล้ว มาตราแม่กง และแม่กล เป็นบทพรรณนาสภาพป่า มาตราแม่กกเป็นบทพรรณนาของความทุกข์ยากลำบากของทั้งสองพระองค์ มาตราแม่กฎเป็นบทอัศจรรย์ เมื่อทั้งสองเสพสังวาส มาตราแม่กบเป็นตอนที่พระดาบส เข้ายานเล็งเห็นความเป็นมา และความทุกข์ของพระชัยสุริยา มาตราแม่กลมเป็นบทที่พระดาบสเทศนาโปรด มาตราแม่เกยใช้บรรยายความตอนที่พระชัยสุริยา และนางสุมาลี บำเพ็ญเพียรจนได้ขึ้นสวรรค์ ตอนท้ายมีบทสรุปเตือนให้นักเรียนตั้งใจเรียน ดังกาบฉบับที่กล่าวไว้ตอนท้ายเรื่องว่า ภูมิราการุณสุนทร ไว้หวังสั่งสอน เด็กอ่อนอันเยาว์เล่าเรียน กอไก่ขอไข่กอกาว่าเวียน หนูน้อยค่อยเพียร อ่านเขียนผสมกลมเกย ระวังตัวกลัวครูหนูเอ๋ย ไม้เรียวเจียวเหวย กูเคยเข็ดหลาบขวาบเขียว ประเด็นหลักของเรื่องกล่าวถึงพระชัยสุริยา ครองเมืองสาวัตถีอย่างมีความสุข ต่อมาเกิดเหตุอาเพศ เนื่องจากข้าราชการ และข้าราชสำนักประพฤติบาป กระทำผิดศีลธรรมอันดีงาม พระสงฆ์ขาดวินัยปฏิบัติ ผีป่าฟ้าดินจึงลงโทษ ด้วยให้มีน้ำป่าไหลบ่าเข้าท่วมบ้านเรือน พระชัยสุริยาหลังพระมเหสี ต้องทรงลงเรือหนีภัยจนได้ทรง พบพระฤาษีเทศนาสั่งสอน เมื่อทั้งสองพระองค์ทรงเลื่อมใสในคำสอนแล้ว จึงทรงออกบวชเป็นฤาษี ทรงตั้งมั่นในหลักศีลธรรมอย่างเคร่งครัด จนดับขันธ์ และได้ไปสถิตยังสวงสวรรค์ สำหรับข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของน้ำท่วมเมืองสาวัตถี ที่ได้กล่าวในเรื่องนั้น ได้มีการตั้งข้อสังเกตว่า สุนทรภู่น่าจะได้รับแนวคิดมาจากพระบาลีมหาสุบินชาดกนิบาต ที่กล่าวถึงคำพยากรณ์ สิบหก ประการ ของพระเจ้าปเสนทิโกศล แห่งแคว้นโกศล ที่มีเมืองสาวัตถีเป็นเมืองหลวง อีกทั้งเรื่องพระสุบิน แห่งพระยาปัทเวน มาเป็นแรงบันดาลใจ สำหรับการแต่งกาพย์พระชัยสุริยา ดังตัวอย่างคำทำนายที่ปรากฏ ในพระสุบิน แห่งพระยาปัทเวนตอนหนึ่งว่า หนึ่งฝันว่าประชาชนขนน้ำ ช่วยกันปร่ำเท ส่งลงตุ่มใหญ่ ตุ่มน้อยร้อยพันเรียงกันไป หามีใครเข้าใส่แต่สักคน พระวรยานโปรดประทานประกาศสิทธิ์ แนะนิมิตทายเข็นให้เห็นผล ว่าภายหน้าเสนาเป็นนายพล ราษฎรจะปล้นทรัพย์ใส่ตุ่มโต ยิ่งมีก็ยิ่งได้ออกล้นเหลือ ยิ่งจนก็ยิ่งยากลง จะรุ่งงานตระการหน้าแต่พาโล ที่ซื่อก็จะโซดังตุ่มน้อย นอกจากคำพยากรณ์ในพระบาลีที่กล่าวมาแล้วนี้ สุนทรภู่น่าจะได้รับอิทธิพลทางความคิด จากเพลงยาวพยากรณ์กรุงศรีอยุธยา ผลงานพระราชนิพนธ์ ในสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เป็นแรงบันดาลใจในการสร้างจินตนาการ แต่งเรื่องกาพระชัยสุริยา ดังตัวอย่างคำพยากรณ์ถึงความเสื่อม ที่จะเกิดขึ้นกับบ้านเมืองตอนหนึ่งว่า คือเดือนดาวดินฟ้าจะอาเพศ อุบัติเหตุเกิดทั่วทุกที่สาร มหาเมฆจะลุกเป็นเพลิงการ เกิดนิมิตพิสดารทุกบ้านเมือง พระคงคาจะแดงเดือดดังเลือดนก อกแผ่นดินเป็นบ้าฟ้าจะเหลือง ผีป่าก็จะวิ่งเข้าสิงเมือง ผีเมืองนั้นจะออกไปอยู่ไพร แรงบันดาลใจที่สำคัญอีกประการหนึ่งที่สุนทรภู่ ได้รับจากประสบการณ์โดยตรง นั่นก็คือการเกิดน้ำท่วมใหญ่ และเกิดแผ่นดินไหว ในปีกุล สองพันสามร้อยแปดสิบสอง ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับแผ่นดินไหว และเรื่องนี้ น่าจะเป็นจุดประกายให้สุนทรภู่ได้คิดสร้างเรื่องกราบพระชัยสุริยา ได้อย่างน่าสนใจ และน่าตื่นเต้นสมเหตุสมผลยิ่งขึ้น ดังคำประพันธ์ที่ว่า ข้าเฝ้าเหล่าเสนา มีได้ว่าหมู่ข้าไทย ถือน้ำร่ำเข้าไป แต่น้ำใจไม่นำพา หาได้ใครหาเอาไพรฟ้าเศร้าเปล่าอุรา ผู้ที่มีอาญา ไล่ตีด่าไม่ปราณี ผีป่ามากระทำ มรณกรรมเข้าบุรี น้ำป่าเข้าธานีก็ไม่มีที่อาศัย ประเด็นของน้ำท่วมและแผ่นดินไหวที่ปรากฏในเมืองสาวัตถีนั้น เป็นเหตุมาจากกาลกินีสี่ประการ ได้แก่หนึ่ง การเห็นผิดเป็นชอบ ไม่อยู่ในธรรมเนียมประเพณี ขาดความซื่อสัตย์ ข้อสอง ความไม่มีสัมมาคารวะของผู้อ่อนอาวุโส ข้อสามการประพฤติส่อเสียดทำร้ายกัน และข้อสี่ความโลภริษยา หนทางที่รอดพ้นจากกาลกินีดังกล่าวนั้น บุคคลควรเป็นผู้ที่มีความศรัทธา ความดี ประพฤติบำเพ็ญธรรม ใช้ความเมตตาปานี เพื่อนำไปสู่ความสุขนิรันดร ดังคำสอนที่ว่า วันนั้นครั้นดิ้นไหว เกิดเหตุใหญ่ในปฐพี เล็งดูรู้คดี กาลกินีสี่ประการ ประกอบชอบเป็นผิด กลับจริตผิดโบราณ สามัญอันธพาล พรานคนซื่อ ถือสัตธรรม สุนทรภู่บอกเหตุน้ำท่วมจากพุทธทำนาย นับได้ว่าเป็นการวิเคราะห์ผลงานกราบพระชัยสุริยา วรรณกรรมเรื่องเอกเรื่องหนึ่งของสุนทรภู่ แสดงให้เห็นถึงความรักในวรรณศิลป์ของผู้ศึกษา และความมุ่งมั่นที่จะสร้างสรรค์ผลงาน เพื่อทำรงไว้ ซึ่งวรรณคดีที่เป็นวัฒนธรรมของชาติไทย ที่ควรเชิดชูควบคู่ไปกับกวี ที่สร้างสรรค์ผลงานไว้ จนได้เป็นกวีเอกของโลกคือสุนทรภู่ และในขณะเดียวกัน ข้อคิดจากการศึกษาเรื่องกาพระชัยสุริยา ก็ยังจะได้เป็นข้อคิดข้อเตือนใจ ให้แก่ไพร่ฟ้าประชาชนไทย ได้น้อมนำเอาไปยึดถือปฏิบัติตน เพื่อป้องกันแก้ไข เหตุการณ์ร้ายทั้งพ้องในยามวิกฤต เพื่อให้ภัยพิบัติทั้งหลายทั้งปวง ผ่านพ้นไปได้ อันจะเป็นการสร้างสรรค์สังคมไทย ให้สงบสุขภายใต้ร่มเศวตฉัตรที่มั่นคงยั่งยืนสืบไป